กองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ
มันไม่ต้องหักหลบอะไรเลยแค่ชิดซ้าย นะแค่ชิดซ้ายเฉย ไม่ได้หักหลบอะนะแค่ชิดซ้ายธรรมดาโอเค นะไอ้ที่เสียหายเดี๋ยวเรา จัดหาเพิ่มเติมนะ
จากกรณีเมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา ชาวบ้านประสบอุบัติเหตุขับรถยนต์นั่งตราอักษรเคฟโรเล็กสีขาว หมายเลขทะเบียน 2 กไก่ สศ935 กรุงเทพมหานคร ทราบชื่อคนขับคือ นายอับดุลเลาะห์ อาแวเลาะ ประสบอุบัติเหตุขับรถหักหลบแผงกั้นด่านตรวจ
จินตนาการถึงวันนั้น
หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ
การ
ครับ
ทำให้รถเสียหลัก
แล้วหนูบอกว่า
ชนหอตรวจการของหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ
คุยกับเขาให้ดีขอเขาบอกเขาให้ดีหนูไม่มีทาง
ที่ด่านตรวจร่วมบาตู
จริงๆแล้วเนี่ยคือเราเป็นลูกสาวของคุณพ่อนะครับอับดุลเลาะห์ใช่ไหมครับ
อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส เป็นเหตุให้หอตรวจการได้รับความเสียหาย
ซึ่งวันนั้นคุณพ่อเนี่ย เป็นคนขับรถ
จากกรณีดังกล่าวนางสาวสุไฮบะ
ถูกต้องไหมเราไม่ได้ขับใช่ไหมครับ คุณพ่อคนขับไปยืมรถเพื่อน
อาแวเซาะ บุตรสาวของนายอับดุลเลาะห์และคุณครูรุชนี
ไปที่ไปยี่งอใช่ไหมครับ
สูสารอ
ใช่ไหมครับ
ครูปัตตานี ได้โพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์
ก็อาจจะไม่คุ้นชินเส้นทางสักเท่าไหร่ครับแล้วตอนนั้นมันก็เป็นด่าน
ซึ่งทำให้เกิดการเข้าใจผิดเกี่ยวกับการเรียกร้องค่าเสียหายจากเจ้าหน้าที่ทหาร
ถาวรที่มีตั้งมานานแล้วครับไอ้ที่กั้นเนี่ยเรากั้นฝั่งเดียวนะเราไม่ใช่เป็นหลบซิกแซกนะครับ
และจากสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ได้นำไปรายงานข่าวในรายการเรื่องเล่าเช้านี้
ใช่ก็คือที่เป็นเกาะกลางถนนใช่ไหมครับแล้วก็มีด่านแค่นี้ก็คือรถส่วนใหญ่มาพอถึงตรงด่านนี้ทุกคนก็ขับชิดซ้ายแค่นี้ไม่ใช่ด่านว่าต้องหลบซิกแซกแค่นั้นนะแต่คุณพ่ออาจจะไม่คุ้นชินเส้นทางแล้วก็หักหลบชนเลยซึ่งผมไปดู
ใช่ ใช่ ไม่ได้ไป
ในเรื่องไฟส่องสว่างนะครับ
Segi jalan jinggo tu.
ตรงไอ้หอเนี่ย
Bagi biar itu.
มีเสาไฟกรมทางหลวง
Gini dia.
เรียบร้อย เลยไฟส่องสว่าง
Mati kita.
ใต้ก็มีไฟ
Pada buat stay.
พ่อก็บอกว่าไฟเดินด่านนั้นไม่มีไฟเปิดแล้วก็เพื่อนก็บอกว่าไม่มีไฟเปิดอะค่ะคนที่อยู่เพื่อนเพื่อนพ่อที่ไปกับพ่อค่ะใช่ค่ะ
เพื่อน ที่นั่งกันแหละครับเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อันนี้พี่ตรวจสอบทีเราไม่ว่าใครผิดใครถูกเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะเพราะพ่อ
วันนี้เรามาเพราะว่ามาโอเคมาแก้ปัญหา
เขาพิจารณาในด้านของคุณทหารว่าทางฝั่งทหารเนี่ยไม่ได้มีส่วนผิดเลยไม่ได้มีส่วนผิดเลยซึ่งน้องมีส่วนผิดฝ่ายเดียวก็คือต้องจ่ายค่าปรับ
ก็แสงสว่างเพียงพอ อืม อืมอืม
เราเองเนี่ยจริงๆไม่ ควรจะ โพสต์แหละแต่ว่าณวันนั้นคือเขามีการพิจารณาแล้วว่าน้องฝ่ายผิดคนเดียวเลยต้องจ่ายคนเดียวเราก็คิดว่ามันฟันธงแล้ว
อืม
ถ้ามีการเซ็นแล้วจ่ายแล้วน่าจะ
อืม อืม ผมว่าน่าจะคือว่ายังไม่มีการพูดคุยกันมากกว่าที่บอกว่ามันอยู่ในช่วงกำลังสับเปลี่ยนอะไรกันพอดีอะไรนะครับ
ใช่ใช่แต่ว่าช่วงที่น้องขอร้องหรือที่เขาเจรจากันเนี่ย
จากกรณีดังกล่าวพลโทสันติสกุลตนาค
จริงๆแล้วควรที่จะเอารุ่มรวยก่อน
แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค
แล้ว ช่วงเวลานั้นนะมันแค่ 1วัน
4 ได้สั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ
ก่อนที่จะเจรจาว่าเขาผิดใครถูกอะไรเงี้ยค่ะ
เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุ
เราเองก็จะไม่ช่วยก็ไม่ได้แต่ว่าพอวินาทีสุ สุดท้ายตอน4 โมงเย็นน้องไปเซ็นแล้ว
อ๋อไม่เป็นไร
หมายความว่าเขายอมรับว่าเขา
ไม่เป็นไร ครับครับ
ผิดฝั่งเดียวแล้วก็เราก็
อ๋อก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะท่านแม่ทัพครับพลโทสันตินะครับแล้วก็ผบ.ฉก.ย.ทร.นะครับของทหารเรือนะครับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกกองทัพเรือท่านนาวาเอกพงศักดิ์นะครับผมก็นาวาเอกบดินทร์นะครับเป็นผู้การกรมทหารพรานนาวิกโยธิน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เพิ่งทราบกันนะครับก็พยายามจะแก้ปัญหาให้ดีที่สุดนะและเข้าใจความเดือดร้อนงั้นผมก็ที่มาวันเนี้ยเพราะเรารู้ว่าเราเดือดร้อนไอ้ผิดถูกเนี่ยผมไม่ได้มาหาว่าใครผิดใครถูก
ใช่หนูก็มองอย่างนั้นค่ะคือ
นึกออกไหม ก็ไม่เป็นไรก็ในส่วนของหอตรวจการนะครับของทหารเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทางหน่วยเนี่ยจะรับผิดชอบเองในส่วนที่เราไปยืมเงินเพื่อนเพื่อนมาอะไรเงี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวทางหน่วยเนี่ยเดี๋ยวผมพี่คืนให้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของที่ทางที่เราทางที่โรงพักใช่ไหมครับที่ปารุกาสามเมาะใช่ไหมครับในส่วนของกล้องวงจรปิดกับบริษัทอะไรอ่ะใช่ไหมครับมี2บริษัทถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทางเนี้ยจะช่วยประสานบริษัทให้ว่ายังไงว่าค่าใช้จ่ายยังไงหรือว่าไม่ต้องมีไม่มีค่าใช้จ่ายหรือว่าใช่ไหมเป็นการช่วยเหลือกัน ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับได้รับนโยบายมาแล้วนะครับทางท่านแม่ทัพก็เป็นห่วงนะครับท่านผบ.หน่วยเฉพาะกิจนาวิกกองทัพเรือท่านก็เป็นห่วงเนี่ยผมก็เลยต้องมาเองเลยเพราะว่าผมก็ไม่สบายใจผมเพิ่งมารับตำแหน่งได้2วัน มาถึงก็ผมก็ไม่สบายใจว่าเอ้ยมาแล้วก็ทำให้ประชาชนเดือดร้อนในพื้นที่ที่ผมรับผิดชอบ นะครับก็ ทำให้ที่เราสบายใจ
จากนั้นเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม
แต่รถมีพรบใช่ไหมครับ ก็ดีแล้วพรบยังไงต้องแก้หาคนบาดเจ็บได้ของทหารเองเห็นว่าของเราก็บาดเจ็บ
2565 ที่ผ่านมา นาวาเอกพงศักดิ์ทองใสผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ
ตรงนี้เป็นไปได้ไหมว่า
ซึ่งรับหน้าที่ใหม่
ที่ทหารจะ
เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา
ช่วยเหลือน้องอีกนิดนึง
หลังจากได้รับการสั่งการจากแม่ทัพภาคที่
อันนี้ในฝั่งของเราเนี่ยเราพยายามจะรับผิดชอบ
4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค
พวกที่เป็นไม่ว่าจะเป็น
4ให้เข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบเหตุดังกล่าว
สิ่งปลูกสร้างหรือของทหารทั้งหมดเนี่ย
จึงได้จัดฝ่ายสร้างความเข้าใจ
เราพยายามจะรับผิดชอบจริงๆจะได้ไม่ต้องมาเดือดร้อนกัน
ร่วมกับนาวาเอกบดินทร์นิธิอุทัย
แต่ส่วนเรื่องรถเนี่ยผมว่าต้องมาดูอีกทีนึงจริงๆเพราะว่า
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือ
<coughs> ถ้าเกิดเรื่องแสงสว่างเนี่ยก็ถามว่า
เข้าดำเนินการเยี่ยมเยียน พบปะพูดคุยกับผู้ประสบเหตุ
ผมว่าเพียงพอแน่นอน
ณบ้านเลขที่
เพราะว่าด่านเนี่ยไม่เคยเกิดเหตุมาก่อน
33 หมู่ 3 ตำบลปะกาหรัง
ถ้าผิดพลาดเนี่ยมันการเกิดเหตุต้องมีการเกิดเหตุบ่อย
อำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานี
ปีหนึ่งอย่างน้อยต้องมีสักครั้งสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มีด่านจุดนี้ได้มาไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย
คือ
มันหลายๆอย่างไงแล้วก็เลยไม่อยากจะโทษว่าใครผิดใครถูกใช่ไหมครับ
หนูมองว่า ใช่ หนูเข้าใจค่ะหนูว่าเป็นกลางเหมือน
และจากการเกิดเหตุเนี่ยไม่เคยมีอุบัติเหตุมาก่อนไม่มีเลยแต่ไม่เป็นไรไม่ถูกผิดเอางี้ดีกว่าคือที่มาจริงๆคือมาช่วย
คือ ที่ ค่ะ ใช่
แค่นั้นเอง
ทหารต้องช่วย
คือมาช่วยแต่ว่าช่วยมากน้อยเพียงใดตอนนี้ผมก็ช่วยในอำนาจที่ผมมีอยู่
ค่ะ
ถูกต้องไหมครับในอำนาจที่อยู่คือหนึ่งในส่วนหอตรวจการเนี่ยที่ผมรับผิดชอบเนี่ยเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองอะไรที่ผ่านมาเมื่อเดือนกันยาใช่ไหมครับวันที่27กันยาใช่ไหมครับที่เกิดเหตุเนี่ย
ค่ะ
ทางซูไฮได้รวบรวมเงินเพื่อนๆเพื่อช่วยคุณพ่อที่ขับรถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมาชำระไว้ให้ทางทหารเนี่ยเดี๋ยวทางทหารก็จะคืนให้หมด ในส่วนของบริษัทวงจรปิดอะไรเนี่ย นะครับก็เดี๋ยวเราจะช่วยคุยให้ แล้วก็ในส่วนของที่คุณครูบอกว่าในส่วนของเรื่องรถอะไรนี้ใช่ไหมก็เดี๋ยว
เพราะตอนนี้ไม่มีตังค์ซ่อมรถเลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวผมก็จะนำเรียนเนี่ยมาเยี่ยมเสร็จแล้วเนี่ยได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็แก้ปัญหาขั้นต้นให้ก่อนใช่ไหมครับวันนี้แหละไอ้ตัวนั้นตัวหอตัวอะไรเงินเดี๋ยวผมคืนให้นะแล้วก็เดี๋ยวจะช่วยเจรจาในส่วนของกล้องวงจรปิดแต่ในส่วนของต่อไปเนี่ยที่เราเดือดร้อนของความช่วยเหลือเดี๋ยวผมก็จะเขาเรียกว่านำเรียนก็บัญชาต่อไปว่าโอเค
ขอบคุณมากค่ะ
นะ
หนูคิดว่า
เอาว่าตอนนี้เราช่วยเหลือขั้นต้นก่อนนะครับว่าหนึ่งรถเราเสียไปแล้วก็เสียไปแต่สิ่งที่มันต้องจ่ายของในส่วนของทหารเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวทหารช่วยทั้งหมดนะ
หนู ขอบคุณมาก
สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออยากให้รู้ว่าเราไม่ได้ทอดทิ้งนะนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มาวันนี้เพราะเราไม่ได้ทอดทิ้งว่าเกิดปัญหาเกิดเหตุชาวบ้านเดือดร้อนแล้วเราไม่สนใจ
นี่คือแบบตอนนี้คือใจฟู <laughs> เพราะว่าหนูเพิ่งสัมผัสกับเหตุการณ์แบบนี้ด้วยคือหนูคิดว่ามันจะยากกว่านี้แต่ว่าพอมาเคลียร์แล้วหนูคิดว่า
ผมไม่มีอะไรครับ
ผู้การคือ ใจมากก็คือมาช่วยถึงที่แล้วก็มาเคลียร์ แล้วมันรู้สึกง่ายดายในขณะที่เราจินตนาการว่ามันจะยากแล้วก็มันน่ากลัวไปหมดเลยเพราะว่าเราไม่เคยสัมผัสกับ อะไรแบบนี้หาเรามองภาพแบบอื่น ยิ่งตอนที่น้องเขาเคลียร์เองนี่คือแบบทำไมยากจัง
ก็อาจจะเป็นมุมมองที่เราไม่เคยสัมผัส
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ ทหารเรือก็สไตล์ประมาณนี้ครับ
โอเคผ่านเรื่องตาม
นาวิกโยธินทหารเรือ
โอเค
ตอนนั้นหนูรู้สึกว่าจากที่พูดคุยอะค่ะ
ผมไม่มีอะไรผมรับเนี่ยผมรู้แล้ว
ครับ
เขาก็บอกว่าหนูประมาททีนี้หนูค่ะพอเคลียร์ค่าใช้จ่ายแล้วหนูรู้สึกว่ามันเยอะเกินที่เราจะไปหาได้ค่ะ
ครับ ครับ
รู้สึกก็ดีใจค่ะที่ผู้กองเขามาเยี่ยม
ผมมีชีวิตอยู่ผมไม่อยาก
นี้ผู้การค่ะตอนนี้ผู้การก็รับในเรื่องของหอคอยแล้ว
ทุก ครับ
แล้วก็กล้องวงจรปิด ยังหวาดกลัวอยู่ในเรื่องค่ะ
สมัยก่อนผมมี
พร้อมกันนี้ได้มอบกระเช้าของขวัญเยี่ยมและเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน อีกทั้งเป็นการแสดงออกในการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ทหาร นอกจากนั้นหน่วยได้ดำเนินการรับผิดชอบในส่วนที่เป็นค่าเสียหายของหอตรวจการทั้งหมด และจะติดตามประสานกับบริษัทกล้องต่อไป
นี่จะได้รู้ว่า มันมีทั้งหลายหน่วยอยู่ที่เป็นหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือ เป็นไง
เยี่ยมช่วยตัวท่านเองเลย
อันนี้ก็เป็นส่วนที่ ช่วยเหลือที่เราไปยืมเพื่อนๆมาที่จ่ายหมื่นเดือนเนี่ย
ยืมเพื่อน จะได้ไปช่วยเพื่อนเลยค่ะ
ใช่นะครับทางหน่วยก็คืนให้นะครับในส่วนที่เหลือก็หน่วยเดี๋ยวรับผิดชอบให้เอง
ขอบคุณมากค่ะ
ผลการปฏิบัติสร้างความพึงพอใจ
ไม่ต้องห่วงแล้วก็เดี๋ยว
ต่อผู้ประสบอุบัติเหตุ
ประสานมา
และครอบครัวเป็นอย่างมาก
ถ้าทางตำรวจประสานมาหรือประสานมา
พร้อมทั้งขอบคุณ ทางหน่วยงานและเจ้าหน้าที่
ช่วย กันนะ
ที่มาเยี่ยมเยียน
รีบโทรบอกสพ
และช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในครั้งนี้
ถ้าเขาติดต่อมา
อีกทั้ง
ไป
นางสาวสุไฮบะ
นะ ดูว่า
อาแวเซาะและคุณครูรุชนี
ดีใจมาก
สูสารอ
ครับ
ได้ดำเนินการแก้ไขข้อมูล
ผู้การ ท่านบอกว่า
ที่ทำการเรียกร้องทางสื่อสังคมออนไลน์เรียบร้อยแล้ว
ความเดือดร้อนของประชาชน ทหารเรือก็ไม่ได้
เดี๋ยวส่ง
ทุกภัยพิบัติทุกความเดือดร้อนทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส